โรคนี้มัน มี มีมากับมนุษย์มานานแล้ว
ครับ
โรคจากมนุษย์ทำขึ้นโรคจากภัยธรรมชาติ เพราะนั้นระวังตัวเองเนี่ยมันก็ปลอดภัยจากโรคพวกนี้แล้ว ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วห้อยพระไว้ฮะ
ครับ
เพราะพระท่านสว่างอยู่แล้ว
คือให้เราหมั่นฝึกสังเกตและหมั่นฝึกพิจารณา
ถูก ใช้ความรู้สึก ที่การฝึกที่หลวงพ่อท่านให้เราฝึกนะ
ครับ
เราฝึกไปนานๆครับเวลาเราเดินไปไหนเราจะมีความรู้สึกใช่ไหม
ครับ
เออถ้าคน เดินข้างหลังเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายหรือเป็นผีหรือคนแก่
อืม ครับ
ใช่ไหมรู้ เพราะจิตเรามันเป็นกลมๆมันเป็นความรู้สึกเพียงแต่นำจิตเราอยู่ในคลื่นของ ธรรม ธรรมก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ใช่ไหมล่ะเออมันเป็นคลื่นเดียวกันแล้วก็รอบรู้ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับกับเรา
ครับ
ทุกเรื่องแหละ
หลวงตาครับแล้วอย่างมีคนถามว่าวัตถุมงคลนะครับมีผลต่อการป้องกันโรคพวกนี้ไหมครับหรือว่าเราสวดมนต์แค่อย่างเดียวนี่ก็เพียงพอแล้ว
อย่าว่าแต่โลกเลยฮะ วัตถุมงคลที่เจอมาเนี่ย อาวุธยังยิงไม่เข้าเลยฮะอาวุธพวกนี้
ครับ
จริง ทุกยังไม่เคยเห็นพ่อหลวงตาเคยประสบการณ์ ไม่ใช่หลวงตาประสบการณ์เองพระประสบการณ์
ครับ
ไม่มีระคายผิวเลย
อืม
ไม่มีเลย เสื้อผ้าน่ะขาดหมดละ พระนี่แหละวัตถุมงคลนี่แหละ บางองค์นะพูดถึง
ครับ
บางองค์ที่คณาจารย์เขาอธิษฐานนะ
แล้วอย่างพระที่มีราคาแพงนะครับหลวงตาจำเป็นว่าต้องมีพุทธคุณเยอะ
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับราคาแพงไม่แพง
มาก แล้วพุทธคุณของพระเกี่ยวกับอะไรครับ
มันเกี่ยวกับเราเนี่ยกับพระเนี่ย
ความเชื่อความศรัทธา
เชื่อท่านไหมล่ะ เป็นสายใยกับท่านไหม
ครับ
ไปดูคนที่ ไฟไหม้สมัยก่อนย้อนดูก็ได้คนที่รอดจากพวกนี้นะคือเวลาเขาตกใจเขาจะนึกถึงพระ
ครับ
พอจิตกับพระสายใยกับพระเนี่ยมันก็แรงเหวี่ยง โดยธรรมชาติคือมีคน มีใครมาอุ้มมาอะไรพวกนี้
อืม
มีผลมากเลย
ครับ
วัตถุมงคลเนี่ย ประสบการณ์ในพระหลวงปู่หลวงพ่อดูนะอยู่ที่ท่านมานานแล้วฮะ เป็นสิบปีนะพระท่านหลวงตาเชื่อ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยฮะแม้แต่แหวนเนี่ยนะแหวนของท่านเมื่อก่อนเนี่ยนะ คนเราเช่าไปแล้วมันหายไปเนี่ย
ครับ
ท่านบอกว่าเองนอนละเองอธิษฐาน ขอบารมีข้าเนี่ยเยี่ยมกันมา ช้างก็อยู่ใต้หมอนนะแหวนนะ
ครับ
ไม่รู้หายมาจากไหนหายไปในลืมไป เพราะแหวนเนี่ยท่านไม่ให้ถอดนะ แหวนฉันไม่ถอด ท่านเองจะล้วงที่ไหนก็ได้แหวนข้าไม่ต้องถอดคือวัตถุมงคลของข้าเนี่ยเองไม่จำเป็นจะถอดอย่าถอด
ครับ
เพราะพระเนี่ย ก็คือพระ เองจะทำดีไม่ดีเรื่องของเองไม่ใช่เรื่องของพระ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออนี่คือความจริงพระข้าไม่ ไม่มีห้ามอะไรทั้งสิ้นห้ามอย่างเดียวก็เองอย่าทำชั่วแค่นี้เอง
อืม
ทำไม่ดีแค่นี้เอง
ครับ
จบไหม
และที่หลวงปู่เขาบอกว่าอย่างติดวัตถุมงคลนะครับดีกว่า
มันมีคนไปพูดว่า ท่านยังติดวัตถุมงคลลูกศิษย์ยังติดวัตถุมงคล
ครับ
ท่านบอกว่า วัตถุมงคลดีกว่าเองไปติดอัปมงคล
อืมครับ
ตอนนี้เองยังไม่ถึงพระ ยังไม่ถึงพระพุทธเจ้าท่านบอกเองก็ต้องห้อยพระ ถ้าเองถึงพระองค์แรกเมื่อไหร่นะเองไม่จำเป็นต้องห้อย ตุถึงยังพระองค์แรกนะ
ยังครับ
ถึงพระพุทธเจ้า ตุต้องห้อยฮะ ถ้าถึงแล้วไม่ต้องห้อยหรอก จบไหม
ครับ
จบ
คือวัตถุมงคลนี่เพื่อจิตใจคนอย่างเงี้ยเหรอครับ
ถูก
อืม
สายใยจิตเรากับพระ
ครับ
ท่านสามารถจะช่วยให้เราระลึกรู้ได้ เพราะพระมีโลกธรรม
อืม
โดยเฉพาะพระหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยเพราะนั้นหลวงตาจึงนึกถึงพระท่านนึกถึงท่านบ่อยๆเพราะเรามีปัญหาอะไรเนี่ยบางทีเรา จะรู้โดยความรู้สึก
ครับ
จะรู้ด้วยคำพูดของคนจะรู้ด้วยหนังสือ
อืม
อยู่ๆเราก็ไปไหนเดินไปไหนรู้โดยที่เห็น
ครับ
รู้โดยที่ได้ยิน
โอ้
เนี่ยสิ่งที่อยู่เรานึกถึงพระเนี่ย
อืม หลวงตาครับแล้วอย่างถ้าเด็กสองคนนะครับอย่างพ่อแม่อีกคนหนึ่งให้ห้อยพระตั้งแต่เด็กกับอีกคนหนึ่งไม่ห้อยพระเลยอย่างเงี้ยโตขึ้นจะต่างกันไหมครับ
ต่างกันฮะพอเด็กที่ห้อยพระมันจะซึม พระก็จะซึมซึมเข้าไปในจิตมันเพราะมันเห็นทุกวัน
อืม
แล้วมันจะคุ้นเคย
คุ้นเคย
มันชิน
ครับ
ไม่ห้อยเนี่ยมันอยู่ไม่ได้
เมื่อบอกว่าไหนลืมห้อยก็ต้องนึกว่าห้อยทุกวัน
ถูกฮะ มันขาดอะไรไปสักอย่างนะ
อืม โอ้
เนี่ยพระเนี่ย
คล้ายๆกุศโลบายอย่างหนึ่ง
ถูกฮะ คนโบราณถึงให้ห้อยพระ
ครับ
เวลาไปไหนเขาจะห้อยพระ เวลากลับมาเขาจะมีตะปูตอกไว้เป็นเสาอะ สร้อยใครสร้อยมันนะแต่บ้านของเราเนี่ยใช่
อ๋อครอบครัวเมื่อก่อนครับ
ว่าไปไหนเขาเอาสร้อยนั้นมาก็อาราธนาพระ
อืม
แล้วก็ห้อยพอกลับเขาก็ ไหว้แล้วก็ สมัยโบราณนะพูดถึงสมัยนี้ไม่ใช่
ครับ
ห่างจากพระ ทิ้งความเกิดความวุ่นวาย คิดอะไรไม่ออก
ครับ
เวลามีทุกข์ก็ฆ่าตัวตาย คือไม่มีคลื่นดูแลรักษา พอคลื่นจิตกับพระเนี่ยถ้าเรานึกถึงท่านบ่อยๆเนี่ยมันเป็นสายใหญ่ไง เข้าใจไหม
ครับ
สายใหญ่ สายใหญ่ระหว่างเรากับท่าน
อืม เพราะอย่างมีคนสงสัยว่าอย่างพระหลวงตานะครับสมมติว่าเราเอาไปให้ ลูกห้อย อย่างเวลามีคนสวดจักรพรรดิทำไมบุญถึงไปถึงพระองค์ที่ลูกห้อยได้เงี้ยครับ
รูปไง มีรูปก็มีนามไง นามธรรมก็คือ สิ่งที่เราทำท่านว่าเองสร้างรูปต้องเองต้องสร้างนาม
ครับ
ไม่ใช่เองสร้างรูปแล้วเองก็จำหน่ายไปเลยไม่ได้สร้างนาม
อืม
นามธรรมคือพลังงาน ที่เราสวด มาที่เราใช่ไหมไตรสรณมาที่เรา
ครับ
มันก็ไปที่พระ ที่เราสร้าง
อ๋อ
ใช่ไหมมันก็ไปแผ่ให้โลกวิญญาณแถวนั้นนะ
เพราะบทจักรพรรดิมีคนสวดจำนวนมากและสวดทุกวันพระที่หลวงตาอธิษฐานก็เลยมีกำลังเพิ่มขึ้นทุกวัน
ถูกต้อง มันเกิดจาก
มันเลยแตกต่างกัน
มันเกิดจาก เราสร้างรูปแล้วเรา
อัดพลังงานเข้าไป
อัดนามมาทำเข้าไปทุกวัน
อืม
เพราะนั้นหลวงตาจึงให้สวดมนต์เน้นเรื่องการสวดมนต์ เพราะเหตุอะไร
ครับ
เพราะเวลาสวดนะมันจะไปตามรูปลักษณ์ ที่เราสร้างที่เราอธิษฐานทุกอย่างนะตั้งแต่หลวงปู่ดูสร้างเราทั้งหลายสร้างแล้วพรรคพวกสร้างทั้งหมดไม่ต้องมีใครมาอธิษฐาน สร้างเสร็จแล้วก็เรียกแจกเลย เข้าไปแน่นอนนะ เพราะมีคนสวดอยู่
ครับ
ถูกเพราะเราอธิษฐาน คนอธิษฐาน ก็คือคนนั่นว่าเองตายแล้วเองอธิษฐานไม่ได้เพราะไม่มีรูป
ครับ
มันเป็นนามธรรม
โอ้
เพราะนั้นเวลาเองมีชีวิตเนี่ยเองจงเก็บ เก็บ บารมี
บารมี
คือเก็บบุญให้ได้มากที่สุดทุกลมหายใจเข้าออก เองเปลี่ยนร่างนะเองทำไม่ได้นะ จบ จบแล้วต้องรีบเกิดเนี่ย ถ้าเป็นโพธิสัตว์ต้องรีบเกิด ยกเว้นเองจะไม่เกิด เองก็ไม่เกิดแล้ว
ครับ
เองมีกำลังเมื่อไหร่เองก็ตัดภพชาติไป ไม่ต้องไปเถียงกันหรอกว่า โน้นเป็น ต้องฝึกโน้นถึงจะไม่เกิดต้องฝึกนี่ไม่เกิดสายนี้ไม่เกิดสายนี้เกิดนะ เหมือนกันหมด
ครับ
มันอยู่ที่กำลัง
อยู่ที่กำลัง
ใช่
อืม
กำลังจิตเนี่ยกำลังเรามีเนี่ยมันตัดภพชาติได้ทุกทุกที่แล้วท่านมา
ครับ หลวงตาครับแล้วอย่างมีคนสงสัยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องไปฝึกสายไหนอันไหนถึงเหมาะกับเราไงครับ
หลวงพ่อท่านบอกว่า สายที่เหมาะกับเราคืออนุสติ
อนุสติ
ทุกคน มนุษย์โลกนะเนี่ย คือตามระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่ท่านให้เราสวดนะ
อืม จุดหลัก
ใช่ ทั้งหมดในคำภาวนาที่ที่ครูบาอาจารย์นะเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะ
ครับ
พุทโธพุทโธคือใคร พระพุทธเจ้า
ครับ
สัมมาอรหังคือใคร
ครับ
คือพระพุทธเจ้า
อืม
ใช่ไหมแล้วอะไรอีกอะ เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ อืม
ถ้าเข้าถึงก็ถึงอะ ถ้าเข้าไม่ถึงก็ไม่ถึง จิตเราเข้าถึงไหมล่ะ
ครับ
อยากจะเข้าถึงต้อง บันทึกบ่อยๆไหมล่ะ
อืม
บันทึกบ่อยๆมันก็เข้าถึงนะ
ครับ
อยากเข้าถึงศาสตร์หลวงปู่ไหม อยากเข้าถึงไม่ยากหรอก สวดมนต์สวดจักรพรรดิ บวกพรหมวิหารใช่ไหม
ครับ
บวกพรหมวิหารคือเมตตาไง
อืม
มันแผ่เมตตามันบันทึกบุญมันพิจารณาใช่ไหมเออ มันก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆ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 มันไม่ขาดตอน ไม่ขาดตอนคือสายไม่ขาดตอนนะ พลังงานไม่ขาดตอนถ้าเราไปเล่นอย่างอื่นแล้วเอาทางโลกมันก็ขาดตอนไปแล้ว แล้วกลับมาสวดกลับมาพิจารณาใหม่
อืม
มันก็เหมือนเริ่มต้นใหม่ กว่าจะไปถึงที่เดิมที่มันผ่านไปมันก็ใช้เวลานานแล้ว
อืม
ถ้าเราอยู่ในระบบทั้งสี่ล่ะ
ครับ
สวดมนต์ กินนอน ใช่ไหมล่ะเออไม่ต้องทำอะไร หลวงตาให้เวลาสี่ปี สี่ถึงสิบปีอย่าไปนำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องทางโลกเข้ามานะ โดยเฉพาะเรื่องไม่ดีเนี่ยอย่าไปนำออกแล้วจะมานำเข้า
ครับ
จบเลย อย่าไปยินดียินร้าย นะใครจะยังไงใครจะว่ายังไงหรือไม่ว่าไงอย่าไปสนใจ
ครับ
สนใจตัวเองคือ อยู่ในคลื่นพวกนี้ คลื่นพวกนี้มันก็อยู่ตลอด แล้วคลื่นพวกนี้ มันเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต
ในอนาคต
เราไปไหนเราทำอะไรจะมีความรู้สึกว่าต้องทำอย่างนี้ไม่ต้องทำอย่างนี้นะ
อืม ครับ
ทีนี้ มันก็เลย เป็นธรรมชาติ มันคล้ายๆกับระวังตัวเองระวังคนอื่น
อืม ครับ
โดยอัตโนมัติคือใช้คลื่นพวกนี้เป็นประโยชน์กับตัวเองไง
อืม
เวลาเราพูดเรา มีคนถามมีคนอะไรพวกนี้เราจะรู้ไง รู้รู้ได้ยังไง
ครับ โดย
เรามีสายใยกับท่าน สิ่งที่เราไม่รู้ ไม่มี ต้องมีคนถาม
ต้องมีคนถาม
ใช่
อืม
หลวงตายอมรับนะว่า
ครับ
สิ่งที่หลวงตาพูดบางเรื่องเนี่ย ได้ด้วย
อืม
ได้ด้วยเพิ่งรู้ตอนที่พูดเนี่ย
ครับ
แล้วมันมาจากไหนอ่ะ มีคนถามมาจากไหนมาจากโลกเนี่ย
มาจากโลก
มาจากไตรสรณาคมมาจากโลกนี่แหละ
หลวงตาครับ แล้วอย่างประโยชน์ของรูปนามเนี่ยครับ มีคนถามว่า อย่าง มนุษย์กับโลกของวิญญาณนะครับ มีผลอย่างไรครับ ในเรื่องรูปกับนามครับ
มีผลโดยตรงนะทุก เพราะมีรูปก็ต้องมีนาม
ครับ
มีนามก็จะเกิดก็ต้องมีรูป เดี๋ยวว่าสมมติหลวงตามีแต่นาม ไม่มีรูปหลวงตาไปเกิดเนี่ยหลวงตาก็ไปเกิดกับรูปนามของ ผู้หญิงกับผู้ชายคือพ่อกับแม่
ครับ
มันถึงจะเกิด ปฏิสนธิเกิดพร้อมกับ ตัวเรา นามธรรม เข้าไปในรูปธรรม แล้วก็เกิดสายใยของกรรมที่เราทิ้งไว้ในโลกหน้าตาคำพูดอะไร มาจากกรรมล้วนๆมันถึงมีการเปลี่ยนหญิงเปลี่ยนชายเปลี่ยนอะไรโดยกรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นทำไมฝึกกับท่านเนี่ยท่านให้ดูนะในท้องเนี่ย เมื่อก่อนมันไม่มีอะไร ดูได้นะสมัยนะ ลูกศิษย์ก็ต้องรู้นะในผู้ชาย ลักษณะอย่างนี้อย่างนี้โตขึ้น ก็โดยกรรมไง
ครับ
กระแสของกรรมแล้วดูถึงขนาดว่า โตขึ้นเนี่ยมันจะทำอะไร โดยกรรม โดยพ่อแม่โดยบิดามารดาหมู่ญาติ กรรมมันเปลี่ยนโดยปัจจุบัน
ครับ
เราดูปัจจุบันเนี่ยแต่อนาคตอาจเปลี่ยนได้เพราะ อยู่ที่บิดามารดาและหมู่ญาติเขา เข้าใจไหมปัจจุบันกรรมเป็นตัวเปลี่ยนแปลง
บางอย่างคนรอบข้างก็มีอิทธิพลต่อกรรมเราเนี่ย
ถูก ถูก เหมือนตู้น่ะมีทั้งดีและไม่ดีใช่ไหม
ครับ
ตู้เป็นวัยรุ่นเนี่ย บันทึกมาในอดีตทั้งดีและไม่ดีไปเจอพรรคพวกไม่ดีชวนไปตู้ไปไหมเพราะตู้มีอยู่แล้ว
ครับ อืม
ไปฮะ แต่ถ้าตู้มีความดีนะมันก็ระหว่างความคิดอ่ะ
ครับ
คืออดีตมันเข้ามาเอ้ยไปดีไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ถ้าไม่มีความดีเลยตุ๊ไปเลยฮะ ทีนี้ตุ๊ก็เลยไปสะสมความไม่ดีไปเรื่อยๆสังเกตดูฮะมนุษย์เนี่ย
ครับ อย่างความดีที่หลวงตาว่าคือความดีในอดีตนี่แหละครับที่เคยทำมา
ถูก ถูกก็ตู้บันทึกไว้ไง
ครับ
ดีไม่ดีกรรมเนี่ยบันทึกบันทึกไว้อดีตอะ
อืม
ทิ้งไว้ในโลกนี่แหละ จะจิตเป็นตัวบันทึกอะ
ครับ
จิตเป็นตัวดึงมาเพราะนั้นการเสวยกรรมคือ ตาหูจมูกลิ้นกาย
อืม
พอสัมผัสมันก็เข้าที่ใจความรู้อดีตมันขึ้นมาเหมือนผัวเมียด่ากันนะ
ครับ
จริงไหมล่ะ
อืม
ถ้าไม่ด่ากันเลยมันลืมลืมหมดละ อดีตเนี่ย
ครับ
คือปัจจุบันนะ ถ้าเราฝึกกันจริงๆนะ ไม่ต้องทำอะไรหรอก เนี่ย สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญมองภาพหลวงปู่นะสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลวงตายัง อธิบายทุกวันนะพูดถึง คืออย่างในอนาคตนะ เข้าใจไง เป็นผู้มีประโยชน์มหาศาลเลยนะ
เข้าใจ
ศาสตร์โพธิศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ ควบคุมทั้งหมดนะ ไม่เหมือนศาสตร์ของ ไม่เกิดนะ ไม่เกิดไม่ไม่ต้องฝึกอะไรแล้วทุ จดอยู่กับพุทโธ
ครับ
หรือสัมมาระหัง หรือพระเจ้า จ่ออยู่ตรงนั้นนะ
ครับ
ความเคยชินนั้นมันก็จะรู้แล้ว เข้าไปในคลื่นท่านนะ ท่านไม่เกิด ความรู้สึกยังไงเราจะรู้ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้าตู้อยากเข้าใจเรื่องจักรพรรดิตู้ก็ จ่ออยู่ที่จักรพรรดิ ใช้เวลาไม่นานตู้ก็รู้ว่าจักรพรรดิคืออะไร ที่เพลงเขาร้องอ่ะ
อืม
ถ้าตู้ไม่จดจ่ออยู่ที่จักรพรรดิตู้จะรู้ไหมจักรพรรดิคืออะไร
ครับ
ไม่ต้องไปเถียงกันหรอกนะบอก
อืม
ท่านก็สอนอยู่แล้วว่า จิตเราอยู่ตรงไหน
พลังงาน
พลังงานนั้นก็อยู่ของเรา อดีตยังไงเองนึกยังไงมันก็มาอยู่แล้ว อดีตมีสุขเองก็ยิ้มอย่างนั้นนะ ถึงถึงความสุขมันหายไปแล้วครับ
ครับ
เองเวลานึกเองก็มีความสุขอยู่
อืมทุกข์
ความทุกข์อ่ะ <laughs> เองนึกเมื่อไหร่ก็ทุกข์อยู่ คนที่ห่างจากพวกนี้ได้คือคนที่เบาไง
ครับ
คนที่เบา คนที่เบาคนที่ไม่รำคาญคนที่สบายคนที่เป็นพรหม เพราะฉะนั้น ศาสตร์ของเราเนี่ย ที่เราให้ฝึกทุกวันเนี่ย
ครับ
เราต้องการให้พิสูจน์ตามสภาพของความเป็นจริง
อืม
มันจะพิสูจน์นรกสวรรค์พิสูจน์เรื่องของกรรมได้หมดแหละ โดยเฉพาะตัวเอง
ตัวเอง
เป็นหลักนะ
เรื่องของตัวเอง
ใช่ ตัวเองทำอะไรมาไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
จริงไหมล่ะตัวว่า
อย่างที่พวกเรามาฝึกสวดกันนะครับหลวงตาอย่างน้อยๆหลวงตาคาดหวังว่าอยากให้พวกเรานี่ได้อะไรไปบ้างเนี่ยครับ
ไม่ได้คาดหวังอะไรนะเพราะว่าการบันทึก กรรมเนี่ยไม่เท่ากัน
เอาว่าคือสวดแล้วควรจะได้อะไรบ้างกับตัวเองกับอะไรเงี้ยครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็อย่างน้อยๆเขาก็ ไปเป็นเทวดาแหละ
ไปเป็นเทวดา
ในอนาคตใช่ อย่างน้อยๆสุดอะ เพราะเวลาเขานอนเขาก็สวดมนต์ให้หลับมา
ครับ
แต่คนส่วนใหญ่เลยนะ เป็นพรหมอะ
เป็นพรหม
แต่คนส่วนหนึ่งอะ ได้กำลังเยอะเลยเพราะ
คิดออก
สวดแล้วคิดออกคิดกระจาย พลังออก คือท่านบอกว่าโพธิสัตว์นะ มันมีเยอะมากเลยท่านบอก สิ่งที่ข้าสอนเนี่ยมีนิดเดียวนะ ถ้าเองเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันกระจายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเหมือนพระพุทธเจ้าท่านสอนน่ะ
ครับ
ทรายทั้งหมดนะ ในมหาสมุทรเนี่ย ท่านกำมาท่านสอนแค่อยู่ที่เนี้ย
ครับ
แต่ท่านรู้ทรายหมดเลย
อืม
<laughs> ต้นใบไม้เนี่ย จับมาแค่ท่านสอนแค่เนี้ยแต่ท่านรู้หมดแล้วต้นไม้เนี่ยใบไม้เนี่ย
ครับ
มันไม่มีประโยชน์นะ สอนไม่มีประโยชน์
ครับ
ใช่ไหมล่ะเออท่านสอนแค่เนี้ย เอาแค่เนี้ยมนุษย์แค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้มันยังไม่รู้เลย ใช่ไหมล่ะเออเพราะนั้น
อืม
ใครก็ได้ที่นึกถึงท่านนะ มีความศรัทธามีความเข้าใจหลวงพ่อนะ โหแนวทางศาสตร์ของ โพธิสัตว์มีหลากหลายเยอะหมดเลย เวลา พระพุทธเจ้าท่านเทศเนี่ย
ครับ
ท่านอบรมเนี่ย ท่านรู้จริตทั้งหมดเลย แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ย ยาก หลวงตาเคย ฟังเทศของพระอรหันต์หลายองค์นะ โดยเฉพาะสายอีสานท่านจะย้ำสิ่งที่ท่านทำได้อย่างเดียว
ครับ
อย่างอื่นท่านไม่รู้หรอก
อืม
ยกเว้นผู้ที่เป็นพระอรหันต์โดย ความรู้ คล้ายๆพระพุทธเจ้า คือสัพพัญญูญาณนะลักษณะนั้น
ครับ
เขาจะคุยได้นอกเป็นหัวหน้าเขาทั้งนั้นนะ ใช่ไหมล่ะเป็นหัวหน้าก็จะคุยได้หมดเลยจะสอนได้หมดทุกองค์
เพราะพระอรหันต์ก็มีหลายระดับเหมือนกัน
ถูก
อืม
แต่บางองค์เนี่ย ย้ำอย่างเดียวเลย
ครับ
เพราะท่านได้อย่างลักษณะนี้ ท่านเทศอย่างอื่นไม่ได้เลย ประมาณนี้มันไม่เหมือนโพธิสัตว์ อย่างหลวงปู่มั่นนะท่านเป็นโพธิสัตว์ เวลาท่านรวมบารมีท่านตรัสรู้ไอ้ท่าน ไม่เกิดแล้วเนี่ยเวลาท่านสอนลูกศิษย์ท่านท่านสอนได้ทุกคนนะ จริงไหมเหมือนหลวงพ่อฤาษีดำอะเหมือนกันเวลารวมเนี่ย
ครับ
<laughs> ต้องเข้าใจต้องเรียนท่านบอก ไม่เรียนไม่ได้หรอก ถ้าเองอยาก จะทำตัวเป็นประโยชน์กับตัวเองและเป็นประโยชน์กับ สถานที่เวียนว่ายตายเกิดในโลกนะ
ครับ
มันซ้ำๆกันท่านว่าไม่อยู่ไม่ไหนหรอก พระพุทธเจ้าท่านทิ้งไว้หมดแล้ว พระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระปัจเจกเองปรารถนาอะไรเองปรารถนาเป็นพุทธะสายใยจิตเองก็อยู่กับท่านแล้ว เองก็เรียนไปเรื่อยๆยกเว้นเองหลง
หลง
ใช่ก็ติดไง
ครับ
ติดหลงไม่ทำไง มันก็ติดภพชาติไป ใหม่ๆอะหลง หลงไปมั่งละ
ครับ
พอนานๆเข้านานๆชินเนี่ยจะไม่หลงละ เพราะระยะเวลาของโพธิสัตว์กับพระปัจเจกต่างกัน
ครับ
ใช่ไหมล่ะเอออย่างว่าพระปัจเจกนะครับ สร้างบารมีก็ ไม่นานพอกับอาสิติซ้ายขวานะ ฉะนั้นอ่ะ ไม่มีอะไร โลกนี้ การเวียนว่ายตายเกิด แค่นั้น
ครับ
จุดใหญ่คือท่านให้เรียน ให้ฝึกเพื่อจะต้องเตรียมตัวตายและเกิดไง จุดใหญ่เลยนะฮะ
ครับ
ไอ้ความรู้พิเศษที่จะมีมาเนี่ยถ้าฝึกมันมีทุกคนนะ ไม่ใครไม่มีใครไม่มียกเว้นขี้เกียจ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ขี้เกียจ
หลวงตาครับแล้วอย่างถ้าเกิดว่าเราเป็นเหตุที่ทำให้คนหนึ่งนะครับมาสวดมนต์แล้วคนนั้นเนี่ยเกิดความเชื่อความศรัทธาต่อศาสนาแล้วเขาก็ปฏิบัติธรรม อย่างมีคนเขาถามว่าอย่างความดีที่คนนั้นทำนะครับจะมาที่เราทุกภพชาติเลยไหมครับ
มา ตราบเท่าที่ยังเวียนว่ายตายเกิดนะ
อืม
แม้แต่เรา ถวายสตางค์ถวายทรัพย์หรือถวายอาหารให้ท่าน
ครับ
<coughs> เขาจะไม่ลืมเรา ข้างหน้าเขาจะไม่ลืมเขาจะพยายามช่วยจนได้อะ
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
เออ
เหมือนที่ว่าถ้าเราสร้างสถานธรรมให้คนสวดมนต์แล้วคนนั้นมีความทุกข์เกิดจากเปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความสุขแล้วเข้าใจ
ถูก
โอ้มันก็ยาวมากหลวงตา
ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
เพราะนั้นถ้าคนเข้าใจเนี่ย เราสร้างโดยรูปและนามทั้งหมด การให้คือคือให้ทั้งรูปและนาม
ครับ
ความผูกพันกันปัจจุบันไปอนาคต ท่าน ท่านเน้นเรื่อง พรหมปัญโย
ผมอปัญโย
ท่านเน้นเรื่องเมตตาเป็นหลัก
ครับ
อย่าลืมว่าฉายาท่านพรหมปัญโยนะ ถ้าใคร จะเรียนศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย คนนั้นต้อง เข้าใจเรื่อง เมตตาเป็นหลัก ต้องอารมณ์สบายนะ
ครับ
พระยายาม ห่างจากอารมณ์ไม่ดีให้ไว จะจากรูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย เข้ามาได้ไว ให้แผ่ได้ให้ไว
ครับ
มันจะเกิดความเคยชินแล้วมันก็จะสายใยเรากับท่านเนี่ย เข้าใจไหมสายใยเรากับท่านเนี่ยท่านเป็นพรหมปัญโยท่านมีความเมตตาใช่ไหม
ครับ
เราก็แผ่เมตตาเหมือนท่าน ใช่ไหมล่ะ
อืม
เราเข้าถึงท่านไหม เข้า เพราะเราค่อยๆทำไป เวลามีปัญหาเราก็แผ่ พอแผ่ปั๊บนึกถึงท่าน
ครับ
มาแล้วเราก็แผ่ไปตามเป้าหมาย แผ่เมตตาสวดมนต์ โมทนาบุญบันทึกบุญใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วพิจารณาแต่ละวัน
อย่างความคิดการกระทำคำพูดที่เราเปลี่ยนแปลงได้นะครับหลวงตามันมาจาก คลื่นที่เรารับเข้าไปนะครับ
ถูกต้องมาจากสายใยเรากับพลังงานในโลก
ครับ
สายใยที่ดีที่เราสวดเนี่ยเราสวดจักรพรรดิใช่ไหมล่ะ ไตรสรณาคม
ครับ
พรหมวิหาร ใช่ไหมล่ะ บุญ บุญนะนะใช่ไหมแล้วการพิจารณา
บุญ ครับ
มันเป็นสายใยกัน มันมี มันมีอยู่หลายคนนะ ที่มาที่ถ้ำนะพูดถึงอันนี้พูดถึงนั่นนะ ตอนนี้ตู้ไปถามว่าอะไรเขาเนี่ยเขารู้หมดละ แต่ไม่บอกว่าใครนะ
ครับ
หลายคนเนาะ ถามเรื่องพวกนี้เรื่องธรรมะเรื่องอะไรพวกนี้ เขาจะรู้โดยเฉพาะผมว่าเป็นโยเนี่ยเขารู้นะเขาจะอธิบายให้ เข้าใจเลย
ครับ
นั่นนะแต่เขาไม่อธิบายกันนะนะยกเว้นจะไปถามเขา
อืม
เขาจะบอกเลยละ แล้วเขารู้ด้วย
รู้ด้วย
รู้
เป็นนักบวชเลยไหมครับ
แต่ไม่บอกว่าใคร ไม่ใช่นักบวชก็นักปฏิบัติธรรมนี่แหละ
อืม
รู้ฮะ
ครับ เหมือนที่ว่าคนที่เป็นพรหมปัญโยจริงๆเนี่ย
ถูก ต้องรู้เวลาถามไม่ขัดด้วยไม่ติดขัดด้วยแล้วก็ไวด้วยกลมด้วย
ครับ ไปได้หมด
เอาตัวรอดได้ด้วย
ครับ
ตามไม่ทันด้วย
<laughs>
<laughs> นี่คือพรหมโยจริงๆ
ครับ